ที่นี่ศูนย์บริการ Mercedes-Benz BKK วิภาวดี ศูนย์บริการมาตรฐาน Mercedes-Benz แห่งเดียวบนถนนวิภาวดี วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอ BKK Winter Offer ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 68 นี้เท่านั้น เพียงลูกค้านัดหมายเข้ามารับบริการล่วงหน้า Service A และ Service B และเปิดเผย PDPA รับเลย MB Oil ฟรี 1 ลิตร และลูกค้าใหม่รับฟรี MB Oil 2 ลิตร ยังไม่หมดแค่นั้น เมื่อลูกค้ากดให้คะแนน 5 ดาวบน Google Review และถ่ายภาพความประทับใจ รับฟรีคูปอง MB Oil 2 ลิตรสำหรับใช้บริการในครั้งถัดไป และเรายังมีดีลพิเศษเพื่อการดูแลเหนือระดับ ดีลที่ 1 เปลี่ยนแบตเตอรี่ ผ้าเบรก จานเบรกอย่างใดอย่างหนึ่งลดทันที 20%ดีลที่ 2 จับคู่เปลี่ยนผ้าเบรกและจานเบรกลดทันที 30%ดีลที่ 3 ล้างแอร์บวกอบโอโซน และล้างห้องเครื่องบวกพ่นสเปรย์กันหนู รับส่วนลดสูงสุดทันที 30%และยังไม่หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่มี MBSP เมื่อนัดหมายเข้ามาตรวจเช็คสภาพรถ รับฟรีบัตร Exclusive Car Wash ล้างรถฟรีตลอดปี 2568 อย่าลืมเข้าไปใช้บริการเยอะๆนะครับ